โปริสาทคนกินคน ตอนที่15จากตอนที่แล้ว พระเจ้าสุตโสม เมื่อทรงสดับพระคาถาจบแล้ว ทรงปีติโสมนัสบูชาธรรมด้วยทรัพย์ 4,000 แล้วจึงตรัสว่า ท่านอาจารย์ ท่านน่ะไม่รู้ค่าของพระคาถาเหล่านี้ ตั้งแต่นี้ไป พระคาถาเหล่านี้จะมีชื่อใหม่ว่า สหัสสสารหา คือมีค่าพระคาถาละ 1,000 พร้อมกันนั้น ก็ได้มีเสียงแซ่ซ้องสาธุการ ในน้ำพระทัยของท้าวเธอ ดังกระหึ่ม แล้วกล่าวสดุดีให้พระองค์ทรงพระเจริญ พระราชนกชนนีของพระเจ้าสุตโสม ทรงน้อยพระทัยในพระราชโอรส และนึกเสียดายทรัพย์ เมื่อพระโอรสมาถวายบังคม จึงทรงตัดพ้อว่า พ่อสุตโสม พระคาถานั้นน่ะ ควรค่าแค่เพียง80หรือ90กหาปณะเท่านั้น อย่างดีก็100เจ้าก็รู้ดีว่าคาถาที่ควรค่าตั้ง 4,000 น่ะ มีที่ไหนกัน พระเจ้าสุตโสม ทรงทราบว่าทั้งสองพระองค์ทรงเสียดายทรัพย์ จึงกราบทูลว่า หม่อมฉันน่ะ อยากมีความก้าวหน้าทางการศึกษา ปรารถนาคบบัณฑิต ไม่อิ่มในคำสุภาษิต อย่าทรงเสียดายทรัพย์ 4,000 นี้เลย และหม่อมฉันให้คำสาบานไว้กับโจรโปริสาทว่า จะต้องกลับไปหาเขา บัดนี้ก็ถึงเวลา ที่จะต้องไปแล้ว หม่อมฉันขอทูลลา ขอทูลกระหม่อมทั้งสอง รักษาพระกายด้วยเถิด เมื่อได้ทรงสดับดังนั้น พระราชนกชนนีและทุกคน ก็ตกใจ โดยนึกไม่ถึงว่าจะเกิดเรื่องเช่นนี้ขึ้นอีก ส่วนพระราชนกนั้น ได้ตรัสทัดทานว่า กองทัพของเราก็มี ล้วนชำนาญการรบ เราจะยกทัพไปจับมันฆ่าเสีย แต่เมื่อเห็นพระราชโอรสทรงยืนยันหนักแน่นว่าจะต้องไป ไม่ไปไม่ได้ ทั้งสองพระองค์ก็ทรงกันแสงด้วยความเสียพระทัย ได้แต่ตรัสด้วยความโศกาอาดูรว่า อย่าไปเลยนะพ่อ ไปไม่ได้นะพ่อ พระสนมกำนันนาง และข้าราชบริพารฝ่ายในณที่นั้น ต่างก็ร่ำไห้กันระงม พร่ำพรรณนาว่า อย่าได้ทิ้งพวกเขาไปเลย เมื่อข่าวเรื่องพระราชา จะเสด็จไปหาโจรโปริสาทอีก ได้รับการบอกเล่าต่อๆกันไป ความโกลาหลก็เกิดขึ้นในพระนคร ทำให้ทุกคนวิ่งวุ่น ตรวจสอบข่าวนั้นว่าความจริงเป็นเช่นไร เมื่อได้รับการยืนยันว่าเป็นเรื่องจริง ทั่วทั้งพระนครก็ระงมไปด้วยเสียงร่ำไห้ ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ต่างก็เห็นเหมือนกันว่า ไม่ต้องกลับไปอีกแล้ว ภายในพระตำหนัก พระเจ้าสุตโสมได้กราบทูลถึงความจำเป็นอีกครั้งหนึ่งว่า ขอพระทูลกระหม่อม และทุกท่าน โปรดสดับด้วยเถิด โจรโปริสาท ปล่อยหม่อมฉันกลับมา ด้วยเหตุเพียงหม่อมฉันรับปากว่า จะกลับไปหาเขาอีกเท่านั้น ไม่ได้มีอะไรเป็นหลักประกันเลย หม่อมฉันน่ะ นึกถึงข้อนี้อยู่ จะให้หม่อมฉันประทุษร้ายเขา โดยไม่ไปตามสัญญาได้อย่างไร ผู้ที่รับปากคนอื่นแล้วไม่ทำตามนั้นน่ะ จะเป็นคนที่น่าเชื่อถือและน่าคบหาได้อยู่อีกหรือ ในคืนนั้น พระเจ้าสุตโสม ประทับอยู่ภายในพระราชนิเวศ รุ่งเช้า พอได้อรุณ ก็เสด็จไปถวายบังคมลา พระราชนกพระราชชนนี พระมเหสี พระราชโอรสราชธิดา และพวกสนมกำนันใน เสร็จแล้ว ก็เสด็จออกจากพระราชวัง พวกเท้านางตำหนักใน เสนาอำมาตย์ราชบริพาร และประชาชนทั้งหลาย ไม่อาจกลั้นน้ำตาไว้ได้ ต่างร้องไห้คร่ำครวญ ตามส่งเสด็จ ออกจากประตูพระนครไป ทั้งได้ติดตามพระองค์ไปเป็นกลุ่มใหญ่ แม้จะทรงห้าม และบอกให้กลับ ทุกคนก็ไม่ยอมกลับ จึงต้องบังคับ โดยทรงใช้ท่อนไม้ขีดเป็นเส้น ที่หนทางขวางไว้ และทรงประกาศอย่างเด็ดขาดว่า ถ้าใครยังมีความจงรักภักดีเราอยู่ ก็อย่าได้ข้ามขีดนี้เข้ามาอย่างเด็ดขาด มหาชนที่ตามเสด็จ เมื่อได้ยินเช่นนั้น ก็ไม่อาจล่วงขีดอาชญานั้นได้ จึงได้ร้องไห้คร่ำครวญอยู่แค่ขีดนั้น มองดูพระราชาของตนเสด็จไป จนลับตา ด้วยความเศร้าใจ ฝ่ายโจรโปริสาท ตั้งแต่ปล่อยพระเจ้าสุตโสมไป ก็ตั้งใจไว้ก่อนแล้วว่า ท้าวเธอจะเสด็จกลับมาหรือไม่ก็ช่างเถอะ ถ้าไม่กลับมา รุกขเทวดาจะพิโรธ และลงโทษตนอย่างไรก็ยอม รุ่งเช้า จึงทำเชิงตะกอนขึ้น นำฟืนมากอง แล้วจุดไฟสุมไว้ เสร็จแล้ว จึงมานั่งเสี้ยมเหลา รอเวลาให้ฟืนไหม้กลายเป็นถ่านอยู่ พอดีพระเจ้าสุตโสมเสด็จมาถึง โจรโปริสาทเห็นเช่นนั้นก็ดีใจยิ่งนัก ทูลถามว่า พระองค์เสด็จไปทำกิจที่ตั้งพระทัยไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วหรือ เสร็จเรียบร้อยแล้วสหายโปริสาท เราได้สดับพระคาถาของพระกัสสปะพุทธเจ้า จากพราหมณ์แล้ว ทั้งยังได้บูชาพระคาถานั้น ด้วยการมอบทรัพย์ 4,000 ให้แก่พราหมณ์ผู้เป็นธรรมกถึก กิจที่จำเป็นของเรา บัดนี้เราทำเสร็จสิ้นแล้ว จึงได้กลับมาหาท่าน ตามที่ได้สัญญาไว้ สหายโปริสาท ขอเชิญท่านฆ่าเราบูชายัญ ตามปรารถนาเถิด โจรโปริสาทคิดว่า พระเจ้าสุตโสมนี้ช่างอาจหาญนัก ไม่ทรงกลัวแม้ต่อความตายที่ปรากฏเฉพาะหน้า ทั้งยังเชื้อเชิญเรา ให้รีบฆ่าเธอเสียอีก นี่เป็นเพราะอานุภาพอะไรหรือ พิจารณาดูแล้ว ไม่เห็นมีอะไรอย่างอื่น ที่พอจะมีอานุภาพมากถึงเพียงนี้ จึงสันนิษฐานว่า ท้าวเธอกลับไป ฟังพระคาถาสตารหาแล้วเสด็จกลับมา คงเป็นเพราะอานุภาพแห่งพระคาถานั้นแน่แท้ จึงทำให้ท้าวเธอไม่หวั่นกระทั่งความตาย นึกอยากจะฟังพระคาถานั้นบ้าง จึงทูลว่า ท่านสุตโสม โอกาสที่เราจะได้กินเนื้อนั้น ไม่ได้หายไปไหน ทั้งที่สำหรับย่างเนื้อก็ยังมีควันอยู่ เนื้อที่ย่างบนถ่านที่มีควัน ไม่ชื่อว่าเป็นการย่างที่ดี ต่อเมื่อย่างบนถ่านที่ไร้ควัน จึงจะสุกดี ขณะที่รอให้ไฟหมดควันนี้ เราขอฟังพระคาถานั้นจากท่านบ้างจะได้ไหม พระเจ้าสุตโสมทรงสดับดังนั้นจึงดำริว่า เจ้าโปริสาทนี้เป็นคนบาป ต้องกำราบเธอให้ละอายใจเสียบ้าง จึงตรัสว่า สหายโปริสาท ท่านน่ะเป็นคนบาป เห็นแก่ปากแก่ท้อง จนต้องถูกเนรเทศออกจากแว่นแคว้น ส่วนพระคาถาเหล่านี้น่ะ กล่าวยกย่องธรรม ธรรมะกับอธรรม จะลงรอยกันได้อย่างไร โจรผู้ประพฤติอธรรมเช่นท่าน มีมือเปื้อนเลือดอยู่เนืองนิด ย่อมไม่มีสัจจะ ธรรมะจะมีได้อย่างไร เมื่อท่านได้สดับพระคาถานั้นแล้ว จะทำอะไรได้ ท้าวเธอ ตรัสแม้ฟังดูรุนแรง แต่โจรโปริสาทก็นิ่งฟังอย่างสงบ ไม่ได้แสดงอาการโกรธหรือไม่พอใจแต่อย่างใด ทั้งนี้ด้วยอำนาจเมตตาธรรมของท้าวเธอ ที่ประสงค์จะให้โจรโปริสาท ละทิฏฐิมานะลงบ้าง โจรโปริสาทอ้างเหตุผลโต้ตอบว่า ท่านสหายสุตโสม คนที่ประพฤติอธรรมในโลกนี้น่ะ มีเพียงข้าพเจ้าผู้เดียวเท่านั้นหรือ พรานป่าผู้เที่ยวยิงสัตว์ป่าเพื่อกินเนื้อก็ดี พระราชามหาอมาตย์พร้อมด้วยหมู่พลที่เข้าป่าล่าสัตว์ เพราะเห็นแก่ความสนุกบนความทุกข์ของผู้อื่นก็ดี เหล่าทหารที่ออกศึกฆ่าฟันศัตรูล้มตายมากมายก็ดี คนเหล่านี้นะ ล้วนเป็นผู้เสมอกัน เพราะว่าเป็นนักฆ่าเหมือนกัน และจะต้องถูกลงทัณฑ์ในอบายเช่นเดียวกัน ทำไมท่านจึงไม่ประณามคนเหล่านั้น ว่าเป็นผู้ประพฤติอธรรม เหมือนอย่างที่ประณามข้าพเจ้า หากพวกเขาไม่ผิด ข้าพเจ้าก็ไม่ผิดไม่ใช่หรือ เพื่อจะทรงแก้ความเห็นผิดของโจรโปริสาท จึงตรัสว่า มีเนื้ออยู่10 ชนิดที่กษัตริย์ไม่พึงเสวย คือเนื้อช้าง เนื้อม้า เนื้องู เนื้อสุนัข เนื้อราชสีห์ เนื้อหมี เนื้อเสือโคร่ง เนื้อเสือดาว เนื้อเสือเหลือง และเนื้อมนุษย์ แต่ท่านบริโภคเนื้อมนุษย์ ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ควรบริโภค เพราะฉะนั้น ท่านจึงชื่อว่าประพฤติอธรรม โจรโปริสาทถูกพระเจ้าสุตโสมตรัสแทงใจดำเข้าอย่างนี้ จึงตรัสเบี่ยงประเด็นไปเรื่องอื่น เพื่อให้ท้าวเธอเป็นผู้ผิดบ้างว่า ท่านสุตโสม พระองค์น่ะพ้นจากเงื้อมือของข้าพเจ้าไปแล้ว ทรงอภิรมย์อยู่ด้วยกามคุณอย่างมีความสุข ยังกลับมาสู่เงื้อมือโจรอย่างข้าพเจ้าอีก ทั้งที่ทรงทราบว่า เมื่อกลับมาแล้วเนี่ย จะต้องถูกฆ่าบูชายัญ เขาเลื่องลือกันไปทั่วว่า พระองค์น่ะเป็นบัณฑิต แต่ข้าพเจ้าเห็นว่า พระองค์น่ะ ไม่รู้จักหลักขัตติยธรรม ไม่ฉลาดอย่างที่เลื่องลือเลย ถ้าหากพระองค์ฉลาดในหลักขัตติยธรรม ก็คงไม่เสด็จกลับมาให้ข้าพเจ้าฆ่าหรอก พระเจ้าสุตโสม ถูกโจรโปริสาทเบี่ยงประเด็น เป็นลักษณะของคนพาล ซึ่งมองไม่เห็นใครที่จะดีไปกว่าตน แล้วท้าวเธอจะตรัสแก้อย่างไร โปรดติดตามตอนต่อไป